สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรถแห่โชคกัญญาซาวด์ ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยนะ รถ นี่ไง รถ มาถึงบ้านเมื่อเช้าครับ ตอนนี้ก็รอช่างเข้ามาทำ คาดว่าน่าจะเริ่มวันศุกร์หน้า ซื้อมาแบบไม่ได้เก็บอะไรมาเลยครับ ก็เดี๋ยวต้องมีเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางหกเส้น หกเส้นก่อน มีเส้นนี้ เส้นนี้ ก็คือข้างหลังสอง ข้างหน้าสี่ แล้วก็เอาชุดหน้าไปช่วยข้างหลัง แล้วก็เดี๋ยวต้องเอาชุดนี้ลง แล้วก็ย้ายถาดแบตมาไว้ตรงนี้ครับ รอช่างว่างวันศุกร์ ช่างยังติดงานอยู่ <coughs> อันนี้ก็ยาว 9 เมตร 70 น่าจะต่อเต็มครับ อันนี้เป็นตัวแอร์ลูปยูโร 5 กระจกแปะข้าง <coughs> อันนี้เป็นภายในดำ ข้างในก็ยังดูดีอยู่ ลงจอดแล้วรอช่างว่างอย่างเดียว รอติดตามชมกันได้ครับ รถแห่โชคกัญญาซาวด์ หน่วย 2 บุรีรัมย์